คิดแล้ว
ได้ขีดหนึ่งแล้วล่ะเจ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เจได้ขีดหนึ่งอยู่ดอกเนาะ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาอีหมกขมุกแล้วพี่น้อง
สมมติอยู่หมองใด
เอาขมุกไปแกงใส่อันเห็ดมาหาเห็ดละพี่น้องลักๆมันบ่ได้ก็เลยสิไปเอาขมุก
แต่คนละขีดสองขีด
เห็ดก็ได้น้อยๆเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวันนี้สิพากันไปเอาขมุกพี่น้องไปพี่น้องไปเอาขมุกนำกันเด้อพี่น้องเด้อขมุกไปแกง
เราก็จะทิมลงหนึ่ง
นี่
อืม
ประมาณนี้ละพี่น้องมันหาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเฮ็ดก็ได้น้อยๆไปพี่น้องบัดนี้ไปเอาขมุก
อีหลอกแยกเป๋ากันเด้อบัดนี้
มานำกันกันสี่คน
นั่น
บ่ได้ไปวีดถิ่มเนาะ
ไปเอาขมุก
เก็บเอาไปเห็นหยัง
เอาอีหลอกแล้วบาทนี่
แม่พันว่าบ่เอา
ผู้หนึงเอาถิ่มผู้หนึงเก็บเอาละบาดเอาเอา
เอาเอาไป
เอา
เพิ่นย่านเพิ่นบ่ได้ขมุกบ่หรือจังใดบาด
สิแม่นคักเด้อวะนี้
บ่หูอยู่แต่ว่าว่ามันหยอดงาม
เอาแล้ว
บ่ได้ไปโซนทางพระลานใหญ่พี่น้อง
เวลามันจังแสบมือไหม้เขา
มาโซนทางพระลานปราสาทมันบ่มีเห็ด ก็เลยไปเอาขมุกบาดนี้
เพิ่นทิ่มกระตาเพิ่นเพิ่นแล่นไปเอาอีหลาอีหลอกอ้าก่อย
กระตาตัวนี้ก็กระจัดสลากเด้
ปาดอีมุกทำแห้งพี่น้อง
ปาติโถปาติทัง
เอาตัวเดียวนี่ล่ะ
น้องนาง เต่าบ่นี่
บ่มาเสาข้างหน่อย
แม่นนำทางเข้ามาทางไกล
เออน่ะงาม
งามแห้งบ่มุเปา
นี่ทั้งสิ่งงาม
ปาดงามขนาดเลยอีมุกพี่น้อง
ของจะไปแกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดเพาะ
ขอมื้อนี้มันเห็ดเพาะ
พูดทั้งพูดกับต้นงาม
ไปเสื้อลม
<laughs> ตัดขมุกพี่น้องใช้เรามีแต่ต้นใหญ่ๆผู้หนึ่งก็ตัดอยู่ทางพี่ ผู้หนึ่งก็ตัดอยู่ทางพี่ คือฝันไว้แท้
คนยังสิถือหลายอยู่ได้จีเพื่อสิฮอดหม่องนั้น
ไปอยู่นะ
ปาดเอาแต่นี่นี่ก็กินบ่เบิดดอกนี่
พอแล้วก็พอก็เต็มถุงพอดีไปป่าเอ้ย
อ่ะไงของเจ้า
ฮ้อนเมื่อยที่บ้าน
เอาว่างลงหันละปาด
นี่หนูบอกให้เจ้าไปเอาไปเอา
ไปเลย
เอ้าโอ้ยบางงามหนึ่งบ่ทันว่าเลยน่ะไปมันสิเป็นหยังอืม ต้นนี้
ป๊าดใหญ่มากเลย
ป๊า ด
พูด
ก็ยังว่ามันใหญ่
เทิงไงเทิงยาว
ยาว
โอ้ย ป๊าด
อุ้ยสองต้นพุ่นเด้พุ่นน่ะต้นหนึ่งงามแห้ง อุ้ยเอาเด้อจ้าไปแกงใส่อีโลอันใส่อันนั้นนี่ก็
เอาตัวนั้นก่อน เห็ดเพาะ
เฮ็ดพอได้แกงหนึ่ง
ผีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ป๊าด
สวยสวยสวย
สวยมากเลยค่ะ
โอ้งามงามงาม บูสวยสวย นี่แหละค่ะ
ตัดปลายมันออก
แล้วเราค่อยไปปอกกัน อู้งามแห้งเนาะ
งามคักงามคักงามคัก
นึกถึงตอนเป็นเด็ก
เฮ็ดจังได๋สิเข้าได้ ใส่กระบุดหรือเปล่า
งาม มีเห็ดบ่ใหญ่ อ่าต้นใหญ่
แล้วทำไมไม่เอาสองต้นนี่ล่ะ
เข้าไปเอาเลย แอบในที่สุด
อุ้ย อุ้ยน้ำน้ำน้ำ
มีน้ำด้วยค่ะ สำเร็จ <laughs> ได้แล้วค่ะสี่ต้น เฮ้ยต้นใหญ่ พูดสองต้นมันเขาไปเอาที่งามจ้ะตัว
น้ำปลาน้ำด้วยพี่น้องนี่ ปลาดพี่น้อง
ผักภูขอนไก่มีผักเยอะแยะ อีกผัดต้นหนึ่งค่ะ
ตัวนี้เอาอยู่บ่
เอาต้นนั้นน้ำเนาะ
เอาก็เอา
ต้นนี้พอเอา ต้นนี้อ่อนอยู่ ต้นนี้ ของ ยาวเนาะ
ดัดออกเออตั้งมาร้อนแทนๆ
ยาวบอกที่เนี่ย บอกแล้วนะคะ แล้วเพื่อบ่ได้จะทำเป็นต้นมันหลายเนาะ
มาเด้อพี่น้องปอกอีหมก
มื้อนี้ปอกได้นี่หมูมื้อวานนั่นลอกเฮ้ยหน่อย
ว่านหลอกบ่
มื้อนี้ปอกมื้อนั้นลอก
มันแต่มันต้นน้อยเด้
ลอกเลยให้ก็ลอกป้ออโหลด
นี่เราอยากขั้นในของแค่สัน
เขาจะถามว่าพากันปอกเอาคือพากันลอกเอ้าเขาก็ถามเพิ่นเนาะ
ก็งงเนาะ ไม่รู้แล้วว่าต้องออกจากเปลือกก็ต้มได้นะ
เอาจังสั่นบ่หลอกเอาบ่
ลอกเลยดิ ลอกอะเด้
พอลอกเอาตี
โอ้
เห็นเพิ่นลอกเพิ่นก็พักข่อยก็ลอกคือกันติล่ะ
ขอยก็ต้มตีบ่เห็นมันเป็นอย่างแซ่บ
ข่อยก็ถามเพิ่นว่าลอกคือปอกข่อยก็ถามยายก้อยลอกคือปอกแต่ยายจันเพิ่นบ่ปอกดอกเพิ่นเอาเป็นต้นไปเลย
แต่ว่าขอยก็บ่ฮู้เนาะลอกหรือปอกก็นี่มันก็ออกเปลือกก็ออกคือกันก็ไปต้มมันเป็นได้ละ
อุ้ยคือปอกออกเลิกแท้ หึ เนี่ยคือเขาแท้
มันเป็นล่ะ นี่นี่มันสวยอยู่เลยนี่เนาะ
แม่น
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยย่างมากแม่ต้น
ได้แล้วก็ลอกได้แล้วก็ปอกพี่น้อง
แม่ถุงมือคือบ่ใส่
ลืม
เอาใหายอยู่
เอาเลยนี่เอาของข่อยไปปอกน้ำเด้อนี่เด้อ
เอาเลย
ปอกเอา
มันได้ลืมแล้วก็ลืมซะตัว
เดี๋ยวตัดขึ้นมาอีก ตัวข่อยเอาไปมื้อนั้นที่มันลำหน่อย ตัวนี้มันสิแข็ง
เออมื้อนี้เอาลำใหญ่ๆ
บ่มันมันสิแข็งหย่อนบ่คันบ่แข็งหย่อนก็เป็นของฮื้อเพิ่นเด้อนี่
ต้ม
ข่อยเอาส่งไปให้ลูกนำได้นี่ตัวข่อยปอกไป
แม่น
บ่
ต้มนะเออ้
โอ
ยูนมากิน
อืม
แต่เฮ็ดพอกับขมุก
ต้ม ต้มแต่ว่าบ่เคยป่นน่ะเห็ดเผาะจักเที่ยเนาะเขาว่า
โอ้ปนหัวไปแต่แสบดอกเว้ยมันเป็นอัน
พออีป้าว่าป่นแสบเนาะ
บ่
อันใดป่นอันใด
ป่นเห็ดเผาะ
ป่นเห็ดเผาะ
กินกับผักต้มนี่ล่ะ
มันสิเป็นแอแล่เขาวะ
เออป่น
บ่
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 แสบอยู่บ่
แซ่บบ่
ได้ยินลุงเป็ดแล้วว่าเมื่อวานนี้
เขาว่าแสบหนู
แล้วว่าคือบ่ป่นแล้วว่า
อืม
ป่นจั่งใดล่ะบ่เคยป่นมันสิตำแหลกบ่
ฝานฝานเอาทีเนาะ
คือเห็นสภาพว่าสิตำนะ
เห็นไหมฟอง
มันสิออกจากคุกหนู
ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs>
ให้มันเย็นๆก่อนที่จะฟงใส่
อย่ามันฟงออกจากคุก
บ่ค่ะว่ามันก็สิบ่เละๆบ่
บ่ฮู้บ่เคย เคยแต่
แต่ก็จะว่ามันแสบแห้ง
เคยแต่แกงกับเอามา
ขัว
แต่ว่าก็ใส่ต้นหอมใส่ข้าวคั่วแหน่
คั่ว
เอิ้นซุป
เออแบบนั้นมันจั่ง
ก็สิ
ซุปซุปเห็ดเผาะบ่
แซ่บ
ก็จะก็เอิ้นก้อยไว้ซะมันแล้วๆมันจังสิแซ่บ
ก็ได้ยินอันลุงลุงเรือนข้างๆบ้านลุงดอนนะ เลาก็ว่า อันให้เฮาแหน่เว้ยเฮาสิเอาไปป่นก็มาวาดภาพเบิ่งป่นจั่งใด
<laughs>
เอาไปตำมันสิบ่ผงออกจากโคกบ่
เมียเราบ่อยู่บ่ฮะ อยู่บ่เดียวนี่
อยู่เราบ่ไปไสดอก
บ่
อยู่นำกันนั่นแหละ
แต่เราบ่ไปหากินหาอยากบ่ เราไปอยู่บ่นี่
ไปไปรับจ้างมีคนจ้างเราก็ไป
นึกเป็ดเป็นผู้ใด
บ่แม่นลุงเป็ดตัวนี้ลุงดอน
ลงปีกับลงสีนั่นเด้
บ่
ลุงเป็ดกับพ่อใหญ่ลุงศรีนั่นเด
บ้าน้น้อยนั่นเด้ทางเขาบ้านน้อย
แม่พ่ออีเป็ดเขาจะเอิด ลูกเพิ่นซื้อเป็ด
พญายดอนก็เอาดอนเขาเอิ้นเอาดอน
เอาของพญายดอนนั่น พญายดอนเฮา
อืม
อืมตัวนี้มันแก่บ่
พี่น้องก็สิว่าอยู่ดอกนี่ พากันเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ยปอก
ปอกอีปุกค่ะอีมุกบ้านข้อยเอิ้นกะมุกบ้านหมู่เจ้าเอิ้นอิหยังไหน
ขมุก
นี่นางหมู
อีปุกอีปุก
คุณหมุก โอ้ยจักเอิ้นจั่งใดเนาะ พ่อแม่เฮาก็พาเอิ้นขมุกนี่ละ
แต่บ้านเจ้าเอิ้นคือข้อยบ่ นี่ล่ะมื้อนั้นเขาลอกแนวนี้ติก็ไปต้มเสยติก็บ่เห็นเป็นหยังเลยล่ะที่เขาลอกน่ะ
โอ้หลอกเอาแบบนั้นบ่
เออลองสันตัว
เออ ข้อยก็
มันต้นน้อยไม่ป้าปอกบ่มีใส่ดอก
ข้อยก็ลอกเบิดซุอันเลยเด้เอาไปต้มเห็นแต่
อืม
อันตัดต้นได้ก็ลอกเอาต้นนั้นซะฝนตกยางน้ำทางจะว่าเอ้า
บัดบัดบัดที่นี่เอาไปต้มแล้วข้อยก็
อืม
น้ำแรกข้อยก็
ก็ได้หาเห็ดบ่ได้ก็ลงก็ลงไปจังซี่ล่ะ
เทน้ำทิ้งไว้เอาเขาเอาเอาอันผักติ๋วใส่น้ำที่สองต้มใส่ผักติ๋วอีกมันสิมันอุ๊ยหวานบ่ต้องทำอะไรเลย
มันสมโพธิเฮาว่าก็ใจหลาย
ใส่สมแห้งหลายมันบ่แซ่บได้
แม่น
แซ่บดีว่ะ ห่วยคือว่าถูกลักแล้วถูกต้องแล้วเลยว่ะ เฮ็ดถูกแล้วเลยว่ะ เพราะว่ายามเราแกงเห็ดน่ะมันบ่ต้องไปหาผักนะเอามันมีอันนี้เขาก็ใส่เลย ต้มดีๆ
เอาไปปอไปป่านี่ของข่อยเนี่ย
ยังบ่ทันเบิด
ต้มแล้วเฮ็ด เฮ็ดถุงร้อนแล้วก็
อ๋อนี่
เอาน้ำยัดฟรีซไว้ยามเราสิแกงก็เห็ดเราก็จั่งเอาออกมาเออ
ยังเยอะ
ตัวนี้มันแก่บ่ตัวนี้ใบตากนี่ข่อยเอามานี่แก่บ่แบบนี้
ต้มได้ต้มได้
บ่ต้มได้เบิด
บ่ ใบมันตากๆเขามันลำใหญ่เขาเลยตัด
ว่างวดที่แล้วเอา
ใบตากใบบ้านก็สร้าง
หมอน้อยเราว่าเอามาเลยมันใหญ่มันใบอันมัน
เปื่อยเบิด
ใบใบใบมันบ่เขียวแห้งคือต้มได้ใบมันพื้อก็จริงแต่มันยังอ่อนอยู่ใบมันเนาะ
แม่น
ใบมันยังอ่อนอยู่เพิ่นเอาน่ะ
มามีหมูเฉยหน่อยหน่อยเนาะ
อืม
ปัดดวงสิดีมันก็มีหมู
มามาเทียแรกมาผู้เดียว
หาหมูเอาทางไหน
<laughs> ปัดดวงสิดีมีหมูมีหมูเจะของครบซ้ำบัดนี้
มาเที่ยวหมู่
<laughs>
หูจักพอ
หมูหูจักซ้ำเพิ่นว่าตัว
ได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันมื้อเช้าโอ้เพิ่นญาติเฮ็ดปวกหม้องหันบ่
ฮู้บ่ว่าเสียงไผ
ได้แล้วอีกแล้วค่ะหนึ่งต้นเดี๋ยวไปเอาอีกต้นนั้นก่อนนะคะ เยอะ สอง ป้าจังไดคือข่อยบ่สะออน อันนี้เห็ดอะไร <laughs> ป้าด งามงามงามเอาต้นนี้ด้วย
อ้างามคัก
นู่นนู่นอีกต้นนึงงามงาม
มีแต่ขมุกเหรอพี่น้องนี่
เอาต้นนี้เนาะต้นนั้นไม่เอาเนาะ
เอาเลย
อุ้ยหากเพิ่นงามๆนี่รากมันสวยๆ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ ต้นไหนอีกต้นนี้ไม่สวยไม่เอา
เอาแบบเลือกได้เลยบ่เดียวนี้
เออเลือกได้เดี๋ยวเอาต้นนี้ สวยค่ะ
ตัวนี้บ่เอาบ่นี่
ฮะ
ตัวนี้บ่เอาบ่
ต้นนั้นบ่เอาดอกมันบ่งามมันเป็นกระแดง
เอาตัว บรรยากาศของป่ากับประมาณนี้แหละพี่น้อง
งามงามงาม ไปเยอะแล้วค่ะ
พุ่นตัวหนึ่งอยู่พุ่นเห็นบ่ บ่งามแมนไกลๆ
ค่อยไปเอามา
เก็บอีมุกเก็บได้หลายเติบก็มาปอกพี่น้อง ปอกใส่ถุงเอามันจังบ่หนักพี่น้อง
สวยสวย วันนี้มาขึ้นเขาโดยเฉพาะ พูดตั้งแต่ก็งามเอาลงไปปอคุณบ่
แมน ต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้เพิ่นหาสิบ่เอาดอกพี่น้อง เพิ่นว่ามันต้นหน่อย ต้นน้อยอยู่บ่นี่
ต้น
มันใบใบมันบานแล้วเด้
เอาอยู่บ่
นี่พี่น้องปลาอีหมก พุ่นต้นน้อยบ่ ลูกหยังนั่นลูกขิง ลูกขิงไปกินกระปน
ลกทิ้งลกทิ้ง
ไม่ไปหรอบ่ ฮะ
ยัง
เอาแต่ดอกเอาเอาแต่ใบหุบๆมัน ปลามันก็งามอยู่ถ้าแต่สองมือที่แล้วก็ได้อยู่
แม่นี่
โอ้มันเริ่มอันนี้แล้วเอาเป็นแนว
ต้นต้นมันแก่ละ
ไว้ทำพันธุ์ งามอยู่คือกัน ถ้าซุ่มนี้มันอันนี้แล้ว ยังสวยเลยสองต้น
ได้ละเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสองต้นข้างในผมก็เดินจะลงมาก่อ
เจ๊ยังไกลมาพี่น้ำ นั่นตัวจุ่มนั่น
สวยเด้ถูกสองต้นได้แห้งน่ะมันหูบ่แห้ง
อืม
กิ่งกิ่งกิ่ง
บานมัน
เอาออกที่ไหนไม่ยัง
สวยมากเลย
มีมาเศร้าเอาออก อืม มันบ่ออกดอกมันหันจอบ่จกออกค่ะ
นั่น ไม่เยอะอยู่เด้
แม่นได้เยอะอยู่
แต่
อันนี้ที่ขายมันจะโดนเข้าไปนะ
อืม
บ่แค่แค่บ่นี่
บ่เชื่อค่ะ
ได้มากก็เอามาปอกจังซี่ล่ะพี่น้อง
อืมก็เคยอยากได้อันใหญ่อู้ ตัดของใหญ่
ทางนั้นก็อยากได้อันใหญ่
เอาไปต้มไว้แกงใส่อัน
จากจะได้ใบมันยังเขียวอ่อนอยู่
แม่นบ่
อืม
ใส่เห็ด
ถ้าว่ามันแกง
เห็ดเพาะแน่
แม่นมันใบมันเขียวสิขึ้นแห้ง
เห็ดลังแหล่ กำลังออกเนาะเห็ดอันจุ่มนั่นเนาะ
อืม
จักมือบูจังสิออก
โอ้มันหันหน้า
จอย เห็ดเผึ่งก็บ่ได้มาเก็บเห็ดเผึ่ง
ไปนี่กำลังทำปุ่มมือนี่ได้เฮ้ย
มาเบิ่งเฮ็ดหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเลยลวงมาเอา
ก็มีหน่อยดอกถ้ามีดอกหน่อยเราสิได้ไล่เป็นลำคนมัน
ขมุก
อืม
บ่มีมันหันมันมันอ่อนนะแม่เอาบ่อ่อน
ขมุกเมื่อแกง แกงก็แกงใส่เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง
เห็ดอัดปิดไว้หลายโลอยู่
นี่ลำมันใหญ่ๆ
มาเก็บคู่มือบ่ได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้อง
ดีเลยนี่มันเอาไปก็ดี
ก็คือมันหน่อย
หาเฮ็ดไปไว้ถ้ากิน
นี่แก้บ่ค่อยแก้เนาะ
บ่เชื่อ เอาตัวเหลืองๆมันออกเอา
ก็เรียกว่าคนอยู่บ้านไม่ติด
ยามือน่ะยาเนี่ย
แม่ลำหน่อยนะเขาหลอกเอาเลยเขาบ่ได้ปอกสิปอกมันมีเนื้อแล้วมันไปน้ำปอกเบิด เขาหลอกเอาเลยเด่น
อยากหาเงินเลย
แต่ว่าถามหมูปอกให้หลอกปอกคือหลอกเห็นแต่หมูหลอกปอกหลอกอันเดียวกันตัวเขาว่า
อือ
นั่นแน่ ไปถามว่าจะจะฟานคือจะหลอกเอ้าเดี๋ยวบานจะจะอธิบายให้เจ้าฟังนะฟานคือบักม่วงนะเลย
อืม อืม
ว่าเมื่อนั้นเขาเขาบ่ได้ลอกแต่เขาบ่ได้ปอกได้เขาลอกเอาเลย
อืมค่ะ เขากินบ่ได้ตอนนั้น
บ่
งามเนาะ
อืม
ความจากใดของคนเวลามาพอมันก็จากใดได้เนาะ
เงินหนูไป
มันของกินเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้เอาบ่ได้
บ่แม่นแต่
มันปีละเทื่อเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่ก่อนนั่นแต่ก่อนมันหลายบ่อยากเนาะ
แม่น
บัดพอเฮาถิ่มห่างกัน ข้อยไปอยู่กรุงเทพสามสิบปีข้อยก็บ่ได้กินได้อันนี้
อืมแม่นอยู่
กำลังมาอยู่บ้านได้กิน
เดี๋ยวจะกินก็เป็นค่ะ
บ่
ลูกห้ามหนูเขาไปส่งกันเด็กหาตัวทำหนึ่งมันลำหน่อยโพด
อยากอยู่หั่นบ่กล้าซื้อกินนะ คือว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ทำแข็งแล้วเขาจะต้องคิดว่า
อืม
บ้านนอกก็จริงแต่เราบ่ได้พอมาอยู่แล้วเพิ่นหัดให้ว่าแกงจั่งซี้แซ่บปานนี้
เขาจะส่งหมดอื่น ตัวนี้ที่มันลำใหญ่แต่ตัวนี้
คนหนึ่งขึ้นมาคน
เคยเก่งเลยแก
อืม
ไปแช่มันก็บ่แข็งก็ลำมืออื่นค่ะเฮ็ดหนึ่งสิแข็งบ่แช่แข็งแล้วก็จะเอาน้ำแข็งเขาอัดอีก เดี๋ยวจะไปเสียบตู้เย็นอีกอันหนึ่งด้วยแสน
เอาไปหลายๆเด้อ
เดี๋ยวมันแก่เด้
ถ้ามันถ้ามันแก่นี่ก็เบิดเศร้าได้กินทันใด
แก่พร้อมกันบ่ได้กินเด้อค่ะ
หนึ่งเอาตัวนี้ใหม่นี่สิที่เป็นสีแข็งอย่างนี้
มัน จักหน่อยนี่อั่น ปฏิว่าหาอันอ่อนบ่มีมันคือเบิด
มันตัวเย็นมันเป็นแบบว่าขึ้นมา
แต่ว่าก็ไวเด้แป๊บเดียวเด้
อืมอืมเป็นขึ้นมา
เนาะ
แม่น
เห็นบ่ปีนั้นมาได้ได้แต่ใบเขียวๆไปต้มโอ้ยเพื่อสิเปื่อย
ให้เยอะมันได้ก็เป็นแบบโคตรเลย
ต้มนานเปื่อยอยู่เดะ ใบเขียวแห้งๆเขียวแก่
แม่นมันแก่
เพราะว่าตัวนั้นมันเชิงโคตรนะเอามาน้ำอยู่
แม่น
เบิดและบ่
พอแล้วมันจะต้องเหนื่อย
ต้องเมื่อวันน้ำหาเอาบ่เนี่ย
ไม่กินหรอกได้กินกินนานอยู่
เออเบิ่งเลยอยู่หางที่เถียง
มาเห็นแล้วมึงเซ็ต
บ่เห็นเลยรู้มามาคนเดียว ไปนำไผผู้ใดมา
อ่า เอิ้นหามันต้องกลับไปคืนล่ะ
บ่เออนะมันก็สิอื้อสิเอะแม่บ่
เออ
ข้าวเดียวนึงเนาะ
ถ้ามันอยู่น้ำปลานี่มันต้องยินเสียงเขามันต้องแล
หมาข้าวเดียวเนาะ
<laughs>
น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่
มันดมกินมันกลับคืนได้
มันเมื่อเลยมันตัวใหญ่เลยนะเมื่อ
มันเก่งแล้วล่ะ
อืม แม่เพิ่นอันนอนแบบสบายใจเลยเพิ่นเพิ่นได้กินข้าว
จะได้กินข้าวเหนียวเนาะเหมือนน้องเพิ่นสิแน่นท้องดีเนาะ
เออนอนสบายใจเพิ่น
แต่หมาอยู่เฮือนเว้าก็เว้าเด้อ บ่มักข้าวเหนียว
อืมคือแต่เขาจะเอาเนาะ
ข้าวเจ้าแล้วก็ต้องคลุกๆให้ละเอียดพร้อม คลุกเขาคือจังเฮาคลุกข้าวกับปีกินน่ะนะ
อืม
เฮ็ดคือข้าวผัดนี่
แค่นี้แต่ของข่อย
ถ้าเป็นน้ำเละๆกูก็บ่เอาอีก
ง่ายดี
โอ้ดูหมาคือนาง
เขากินส้มตำเพิ่นก็กินนำได้
อืม
แต่น้อยๆจำตำบักหุ่งก่อนก็กิน
แกงหน่อไม้ก็กินนำ แกงเห็ดก็กินนำ คือว่ากินเบิดน่ะ นอกจากว่าเราออมเขียดเอาให้บ่กินเว้ยตัวนี้
บ่กินเลย
บัดนี้เฮาสิแยกไปคนละทางบ่บัดนี้
แม่น หนูก็สิลงนี่สิ
ฮะ
เบิ่งเด้อสิไปกลับมาอีกที่บ่นี่
เท่านั้นว่าท่านพ่ออยู่
เพิ่นสิส่งนำเด้เพิ่นมีสองตู้ใด
โอ้มันเพิ่นมีสองถุง
เออ ตู้
ตู้เย็น
ตู้หนึ่งก็สิยัดอัดไว้เลย
ไปเล่นของอันนี้เรื่องไปต่ออันนึง
แต่ของข่อยไปต้มนี่จะได้จักถุงสองถุงก็เอา เพราะว่าของข่อยมีตู้เดียว เพราะว่ามันยัดอยู่หั้นแล้วสี่ถุง
ข้อยก็ตู้เดียวคือกันล่ะไผสิมีหลายตู้
<laughs> หลายตู้ก็กินไฟเว้ย
<laughs> ตั้งแต่ตู้เดียวก็พอแห้งเลยสี่ร้อยกว่าแล้วค่าไฟ
สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่บางเดือน มันบ่อันนี้นะ แล้วแต่บางเดือนนะ
เดือนว่าหันนี่จ่ายไปว่างบ่วานนี่สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ช่วงว่างหันมันร้อนแห้งใด
มันเปิดพัดลมนะมันใหญ่
แม่น
พัดลมสามตัวเปิดบ่ได้ปิดเลย อันสะคน
อ่อนแห้ง
เอาให้มันเบิดในนี่พ่อเนาะ
อืม
กลับบ้านเท่าใดเนาะ
มันเยอะแล้ว
มันเยอะแล้ว
ใส่ดอกน้าถุงหนึ่งนี่ไงเขียงเอาไป
ได้ เอาสิเก็บลงมือติบัดนี้
หากินพ่อกัน หากินเจอกัน
หัวจมหาแล้วค่ะ ไปผู้เดียว เพิ่นสิเห็น
เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันมีหมู่
แม่นเราสิห่วง
เพื่อนเต็มเลย
เอามาอีกล่ะ ว่าสิพ่อละใด
พ่อฮะพ่อกับพ่อจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิฮอดรถกันได้อีกหลายต้นคือเก่าละ
ทางลงไปวัดภู ทางทางทาง
บ่อึดเลยเนาะ
ไปเห็นโตอัน
คืออันนี้ก็คืออันบุตรสีบ่ตัวนั้น
พ่ออยู่ดีเด้
เออ
ทางวัดภู
เออ
อืม
แมน
ไปเห็นอันโตอัน
คือเก่าเอาอีกไปฮอดรถกับนาง
นี่ลำใหญ่ๆนะอยู่หัน
ลำใหญ่ๆบัดนี้ก็ตะบะแตก
ฟ้านี่
เอออันพี่นั้นมาก็พอเกบึ้มนั่นล่ะ
โลมากบ่
มีแต่ลำใหญ่ๆ
อืม
ข้าวแขนมันมันเห็นเป็นใบตากนะ
อืม
โอ้ใบตากมันก็เปื่อยอยู่ได้เปล่า
เปื่อยอยู่ไหน
อ่อน
อืม
บ่
หน่อยเออ
เปื่อย
ตอนแรกเขาก็บอกกล้าเอาได้ใบตากเขาบอกกล้าเอาเลยว่าเขาเอาแต่ใบจุ่มๆ
ข่อยคือกันบัดมาพ้อกับอันนั้นแม่ใหญ่มื้อนั้น แม่ใหญ่ว่าเอาได้เลยเพิ่นว่า
มันสู้ไฟไม่ได้ค่ะ
เอาไปฮอดแล้วว่าเปื่อยดีคือหยัง
แต่ว่าอ่อนแห้งไรมันกับเปื่อยแห้งโผด
อืม
เนาะ
แม่น
บ่อะแช่น้ำเกลือบ่เปื่อย
ใส่น้ำเกลือก่อนจังหนึ่งบ่
อืมบ่เปื่อยแห้งหนูเฮ็ดแล้ว
นี่ถ้าเฮ็ดจังซั่นแซ่น้ำปูนสิเบิด
อุ้ยมันบ่แม่นแนวแซ่น้ำปูนได
แช่น้ำเกลือล้าง
อุ้ยอย่าคิดออกเว้าไปจังซั่น
แข็งกระเดือเลยล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าใส่น้ำเกลือก่อนจะ
มานำอีกหนึ่งตัวพี่น้องเพิ่น เพิ่นเมื่อยเพิ่นเพิ่นนอน เมื่อยบ่ คือนอนแท้
เทวดา
นี่แท้
เอามันเบิด
โอ้ยลูกหมาคือมือสำลูกโคตร เดี๋ยวเบิ่งลูกข่อยแน่อยู่เฮือนสีโตหาโตน
อุ้ยมันออกลูกหลายปานนั้นบ่
แม่มันล้วนๆลูกมันล้วนบ่ได้ออกแม่ให้ลูกเลยใหญ่เท่ากันเบิด
บ่
เอามา
ฮะ
โอ้
หลายรอบ
อันมาเคี้ยวน่ะเลี้ยงหลายปีแล้วบัดนี้อีรวยก็บอกตั้งนั่นเอาไปตั้งเฮือนไปสีมันมันเป็นหมาพันธุ์บางแก้วเด้อเด้ มันมันบางแก้วผสมก็เจ้าเห็นก็จะมักมากมันน่ะตีไทย
เนื้อลายสดๆไว้
อืม ยังจะอยู่น่ะ
ไปแม่
พ่อบอกเลยบอก
ไปไปแยกทางกันบัดนี้
ตัวละ
ย่างไปแล้วเฮาพอจังเอา
บัดนี้ก็แยกทางกันแล้วพี่น้องผู้หนึงก็สิไปทางหนึ่งผู้ผู้หนึงก็ไป
ตัวลำไยจะเอาอีกก่อน
บ๊ายบายที่เราเพิ่นไปให้เพิ่นล่ะ
ทางพี่ ไปคนละทิศละทางละ
ไปหารถก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
หารถ
มือไม่จะค่อยมาเจอกันใหม่
แยก
หันมาทางข่อยเด้อมือปากว่าอีเงียมันไปไปมือ
เด้อ
ไปเลยวันนี้ขีดเดียวคนละขีดแล้วเนาะ ยังดีที่ได้คนละขีด
บาดลำงามอีกตัว
ใส่เวลาไปเก็บเห็ดเผิงคือเก็บผักแค่เก็บหอมเก็บขิงค่ะขิงไฟชายต้นมันมันเป็นแกงหน่อไม้
เดี๋ยว
ไหน
มันนั่นจะเอาเนี่ยน่ะเป็นใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ย ขิงค่ะ
ขิงกระส่าย
ไม่เอา
ลูกขิงกระส่ายพี่น้องไปเฮ็ดผัก
โอ้ยไผ่ยังกับไผ่ยังขุนครบบางใหญ่ไม่ได้ของคุณก็
ไปเอา ไปเอาไปเอาไปเอา
พุ่นแล้วพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
งามคักเนาะ
งามคัก
ว่าแล้วเชียว
บอกอีกก้อนที่เราจะลงไป
มาสิห้อน
ปอกสิล่ะ
เนี่ยบอกเอาบอกเอาปากไว้นี่
พอดีละห้าโมงเย็น เอาหอดขิงนะคะ
ปอกไหมป้านั่งปอกเลยนั่น
พอแล้วคุณพอแล้ว
มื้อนี้หาเห็ดบ่ได้พากันมาเอาขมุกพี่น้องป๊าด งามคัก
งามสิ
ปอกเอาเลยปอกเอาเลยลำใหญ่
เอาขิงพร้อมได้นี่แกงหน่อไม้นะ
ป๊าดแม่น
เอาไปจักกำอยู่เหลือ
งามคัก
เดี๋ยวนั้นว่าจะ
ขิงกระส่ายพี่น้อง
เห็นกระโลกเอาเนาะมันก็สิบ่ได้ขึ้นมาอีกหลายมือสิได้
ไปเห็นลำใหญ่นะ
ก็สิ
มันงามขาวจุนพูนอยู่
ก็สิจนฮอดรถพุ่นละ
โอ้หอรถบ่ได้ดอกหอทางกันยากเอาเลย
มันเสียเอาเมื่อเบิดบ่
มันไก่อยู่ได้รถมันบ่ได้ไก่อะ
เดี๋ยวมาพายแต่อีมุกอยู่นี่
สวยดี
มันบ่ายสามหรอ
บ่ฮู้คือกัน
มึงในนาฬิกา ใช่อยู่ โอ้ก่อนสิจำไว้มันตากสมิมบ่แก่เนาะ
บ่บ่แก่
ตะกี้เขาอาจจะเอาแบบสมโลภขึ้นได้แบบนี้
สิไปหาแต่กำลังปงกำลังจุ่มมันสิมีบ่
เออแบบนี้เขาบ่ได้ตัดเอาเลยเด้พี่เขามาเอาเขาเจ้านั่น
อืม
ตอนใหญ่ตอนยาว นี่มันลำงาม เขาจะเป็นหนึ่งตัวนี้ละคือแกสู ลูกไข่มันมากินคือหยัง มาเฮ็ดเพิงก็ข่อยสิอยากมาหาเฮ็ดเพิงนั่น
แม่น
มื้อนั้นเขาก็ได้แกงหนึง
อุ้ยเฮ็ดเผิงเอาไปแกงใส่อันนั้นแซ่บเดะ
เออเขาได้แกงหนึงเขาบ่ได้กินได้ข่อยก็แช่
อืม
ช่องฟรีซไว้
ให้ลูกสาว
อืม เฮ็ดพอเนี่ยหลายอยู่เจ็ดแปดถุงอยู่ แต่จะเฮ็ดเพิ่นจักสี่ห้าถุงเดียวเขาจะไว้กินแน่ มันไปซื้อ แม่ก็ว่าได้ไปส่งไปให้ บอกว่าเอายังไงนะ บอกแล้วก็ลงไปเลยมันเต็มถุงแล้วล่ะ
โอ้ยยุงกัดแก้ม
คำ
เดี๋ยวเยอะกันได้เนี่ย กระชายก็ได้มากำหนึ่ง
ตัวมันนั้นคือหลอกตัวนี้คือ ปอก
ฝาน ฝาน
ฟานตัวนี้ฟานตัวนั้นหลอก
ตัวนั้นมันลำหน่อยดิ
หลอกเอาคือฟานคือปอกเอา
มันนั่นลอกแบบนี้สิ
อะไรมันก็เหมือนกันแหละใครจะโดนนั่นก็ได้ปะก่อย
คอยก็ลอกว่าตุลามได้
<laughs> ปะก้อย
เออ
เหมือนนั้น
ก็มันก็เอากันหรอ
มันก็เปื่อยเบิดนั่นล่ะเอาไปแกงมันก็เปื่อยเบิดนั่นล่ะ
นี่ก็ลอกก็แบบนี้บ่เห็นมันก็ว่ามันเป็นเอียวก็เปลือกก็คือกันนี่หว่าก็ยังไหว
มันเป็นตอนงามๆตอนเหงาเกิด
บ่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดต่อแต่ก็เอาไปเลย
โอ้
ไปหอนเฮือนจะค่อยตัดใหม่บ่
เป็นหมาตัดยังหลายเถื่อ แกไปซาวน้ำออกแล้วก็เอาหนึ่งแค่นั้นเอง ไปตัดยังหลายเถื่อ อือพอแล้วรุ่นนี้รับหน่อย ตัดมาซื่อๆ อ่ะ
ดอก
ขมุกก็ปอกแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ได้จนว่าเต็มกระตา
งามคัก งามคัก
หัดเอาใส่ถุงพี่น้องเอาถุงรองกระตากระตารองถุง พอจังไรผุนอีกอันหนึ่ง อันนั้นเพิ่นก็บ่ได้ ตัดเป็นตอนดอกพี่น้อง
เอาไปโหลด ยังสิไปเคลียร์อีกที่บ้านเรา
ตัดเป็นตอนเลยไปหอยไปซ่าน้ำออกจากกระตามเด็ดน้ำกันหนึ่ง
เอาสั่นบ่
อืมนี่ตัว
ต้ม ต้ม แต่ว่า
คอยซ่าออกมันเด็ดน้ำก็ได้ขอจังหนึ่ง
อืม แต่จบคลิปสำนี้แล้วพี่น้อง
จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
โอ้ยเต็มถุงแล้วไป
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวปลาน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ผู้หอนไก่ค่ะ
อืม
ผู้หอนไก่เด้อค่ะ เด้อมี
พายได้บานี้
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เด้อกลับบ้านค่ะ